สวัสดีจ้าแฟนๆ OKJdum ทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะ
Okay.
วันนี้ลีกเอิงฝรั่งเศส OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์ ตีสองตรงนะพวกแกนะ น็องจะเจอกับลีลนั่นเองนะจ๊ะ โดยเพิ่งเปิดฤดูกาลไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
Okay.
น็องเนี่ยเสมออองเช่ ศูนย์ศูนย์ นะ ส่วนลีลเนี่ยชนะอกแซไปสบายๆ สี่ต่อหนึ่ง ฟอร์มต่างกันพอสมควร head to head เจ๊ดำไปหามา ห้า นัดล่าสุดที่เคยดวลกันเนี่ยลีลชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่เคยแพ้น็องมาก่อนนะ โอ้โหข่มกระจายเหมือนกันสถิติของทีมเยือนอย่างลีลนะ ดูเจ้าถิ่นนะจ๊ะน็องวันนี้แนวรับอังเดจิรอตโต้ตรงกลางเปโดชิริเบย่าและกองหน้าโมเสสซิมอนนะ ส่วนลีลไปเยือนเนี่ยมีโชเซ่ฟอนเต้แบงชแมงองเดรโจนาธานเดวิดพวกนี้ตัวหลักอยู่กันครบเลย คู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้โห ไม่ต้องคิดเยอะจ้ะทีมเยือนเนี่ยสถิติดีกว่าในทุกด้านเลย วันนี้บุกมาไม่น่าถึงแพ้ เต็มที่เสมอก็นอนดึกฟรีไปขอบตาดำฟรีไป แต่ถ้าชนะได้ลูกเดียว happy สบายตัวนั่นเองนะจ๊ะ พวกแกก็จะโอเคฟรินเฟอร์ เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมเยือนลีลโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ แฟนเพจ Jdum YouTube OKJdum TikTok Jdumofficial ฝากทุกช่องทางเลยนะ เอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกัน OKJdum เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
Okay.
ไปเว้ย